ข้าราชการครูนะคะและบุคลากรทางการศึกษาในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่งค่ะเข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการกิจกรรม Open My Will and Open Heart เพื่อเน้นพัฒนาสร้างแรงจูงใจในการทำงานให้เกิดผลสำเร็จตามเป้าหมายขององค์กรและทำงานอย่างมีความสุขค่ะ ช่วงบ่ายวันนี้ที่ห้องจุลมณีสองโรงแรมเคพีแกรนด์อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีได้มีกำหนดการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการกิจกรรม Open My Will and Open Heart โดยมีนายมนตรีทัดเทียมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่งเป็นประธานกล่าวเปิดการอบรมซึ่งการอบรมครั้งนี้สืบเนื่องจากในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กำหนดตัวชี้วัดตามคำรับรองการปฏิบัติราชการกำหนดตัวชี้วัดที่ สิบ ระดับความสำเร็จของการพัฒนาปรับปรุงวัฒนธรรมองค์การซึ่งเป็นการวัดที่มุ่งเน้นใน สาม เรื่องอาทิ หนึ่ง ความสอดคล้องเชื่อมโยงกันในองค์การได้แก่ทิศทางขององค์การผู้นำวัฒนธรรมและบรรยากาศในการทำงาน สอง ความสำเร็จขององค์การได้แก่ความรับผิดชอบในหน้าที่การจูงใจการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้บังคับบัญชาหัวหน้างานและการกำกับติดตามการทำงานเป็นทีม สาม การสร้างสิ่งใหม่ได้แก่การปรับตัวให้ทันกับสถานการณ์ภายนอกและการสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ทั้งนี้สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดการอบรมก็เพื่อให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่งได้เกิดความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาปรับปรุงวัฒนธรรมองค์การและมีแรงจูงใจในการทำงานให้เกิดผลสำเร็จตามเป้าหมายขององค์การและทำงานอย่างมีความสุขต่อไป